สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอ้ยมื้อนี้กุมารมาแท้เด้อมื้อนี้เบิ่งแล้ว
บอกหกเจ็ดเดี๋ยวไหม
แปลก แปลกแปลกหูแปลกตาแม่มื้อนี้
เช้าไหน เมื่อเช้านี่บอกหกเจ็ดหรอ
เด้ ตื่นมาบอกเลยแม่นบ่
พี่ดาว
อืม
เดี๋ยวนี้เริ่มบอกแต่บอกตั้งเก้าแปดมานี่เริ่มบอกดูเอออันนี้ก็ห่างกันบ่โดน
เออ เออ
บอกอยู่แล้ว
ก็แปลนมาเขาลาวเนาะ
อืม
ไม่ไป
เพิ่นบอกตอนนั้นเด้มันมาออกลาวของคน
อืม อืม
ไม่รักพ่อไม่ใช่แม่หนู
เอฟซีจมอยู่
บอกเก้าแปดตัวเดียว
ไม่ใช่พ่อหนู
<laughs> ว่าหนู
ไม่ใช่พ่อประธานจัดการมันนะ
ไม่ใช่พ่อหนูแล้ว
ไม่
อืม
อ่าเขาไปซื้อหนมแล้ว ผมเลยไปลงเช่น
เดี๋ยวเริ่มจะได้แต่งตัวหล่อไปไปไปกัน
น้องปอน
ไปไหน
บวกแม่เก๋แล้ว
ไปไหน
น้องปอนบวกแม่เก๋แล้วเนาะ
พ่อหนูไปไหนแม่
เขียนผิดดิ <laughs>
เขาก็น้องปอนก็ลงน้องปอนนั่นเลย
จาง
อืม
น้องบอลบอกหกเจ็ดตัวเดียวครับ
โอเคไปไทยละ
เงี้ยวเงี้ยว
เป็นลาวหรือเป็นยังไงฮะ
คิ
ที่เป็นไทยเหรอ
ว
พอเขียนไปโลด
เออ
เดี๋ยวจ้องไว้แยกมือลุ้น
เออเอา
ฝากไว้ก่อน
เอาเจ็ดน้องฝากก่อนเนาะ เอาเจ็ด
มันถือมันพื้นถือมีดมาผู้ชายไอ้เท่า
ยังฝันเดือนนี่คือว่าไว้เถอะตั้งจากเรื่องเล่าอยู่
ดำดำ
ฝันฝันจ้ะ
ฝันมันวะ
เออผู้เฒ่าเออผู้เฒ่าไอ้คำคำจักหน่อย
ฝันเมื่อคืน
ใส่แบบผ้านั่น ผ้าไอ้ไหม มามา เพิ่นใส่ผ้าพายไหมผ้าฝ้ายไหม
อืม
ผ้าฝ้ายไหม
อืม
เพิ่นใส่เสื้อผ้าผ้าฝ้ายแบบเละไหม
เมื่อกี้
แบบแบบผู้เฒ่าใส่ไหมผ้าเละไหม
เออ
เสื้อก็มัดอันนี้ถือมีดที่ประตูไอ้ทื่อๆมาไหมมาเฮียนเก๋ไหม เอาเก๋ เก๋บอกมายังพอ มาเล่นซื่อๆถือมีดที่ประตูทื่อๆเออแต่โตบ่โตดำดิ
ผู้เฒ่าผู้ชาย ตัวดำเนาะ
ทุกเที่ยวเพิ่นมาเพิ่นสิบ่ดำบัดนี้
โอ้คนที่มาดูๆบ่
บ่เพิ่นบ่ดำแต่ว่าเมื่อคืนดำ ผู้ดำ
น้ำแห้งบ่
ดำคือคำผ้านี่แหม
โอ้ เนาะ
สูงสูงใหญ่ๆมาถือมีดมา ประตูมาเฮียนผู้เจ้าสิตีจังได
มาเฮียนเขาไปเฮียนบ่
เขาเข้าไปบ่งานน่ะ
ลองอันเทิบเจ้า
มองเพิ่นนั่งกันน่ะ
ว่าเทิบ
อืม บ้านเลขที่บ่
อืมกับมีสิทธิ์ได้กัน เรื่องจากตีผู้เฒ่าถือเมียดก็ ส่วนใหญ่เขาก็ตีเมียดหนึ่งแล้ว
อ๋อเก่าหนึ่งเหรอ
ก็สิเก้าหนึ่งแล้วเนาะ
บ้านเลขที่สำนั้นล่ะ
เนาะจำเนียนนั้นมาหลายเนาะ หาผู้เฒ่าถือเมียดมาเลยตีเก้าหนึ่งเด้อนะครับ
อืม
มีเกตีว่าเป็นเนาะ
อ่า
ตีง่ายๆเนาะผู้เฒ่าใช้มีดก็ตีง่ายๆเก้าหนึ่ง
อืม อืมส่วนแม่บ้านเลขที่ก็เลขบ้านนำเนี่ย มาบ้านเนาะ
เลขบ้าน
เนี่ยก็หก
สามสองหกบ่
สามสองหก
สอง
จำนี่นะเอา
สอง
เลขบ้านเนาะ
เก้า
ก็เลขผู้เฒ่ามีสามตัวเลขเด้อมื้อนี้นะครับมัน
หกสองเก้าสอง
อืม เออ ตัดบ่ตัดเลขบ้านจังหน่อยเพิ่นเห็นจังหน่อยเนาะ
เออเก้าสอง
ฮะ
ตีกับหัวกับหาง
อ๋อเอากับหัวนำเนี่ยว่าเจ้
อ่า
สองหกสองสองหก
อ่า
อาจจะสามสอง
อ่า
ฮะ สามหกเบาก็เลยมั้งหรือจะเอาเยอะ
เดี๋ยวเตี้ย
เออเอาตัดได้เลขบ้านนะเพิ่นมักเด้อก็เลยเอา
อ่า
อันนี้ตัดได้เลขบ้านเด้อนะครับอืม
มันนี่วัน
มักตัวใด มักตัวใด
ฮะ มักเก้าสอง
สามหก
เก้าสอง สองสองหกเนี่ยเนาะถ้ามีเนาะ
อ่า
อืม
แต่กลัวที่สุดอะกลัวมันมาศูนย์ห้า
สองเก้า
อืม
เพราะวันพ่อ
มันพ่อเด้อ
สองหก
ก็บ่แน่เด้อเนาะ
กลัวมาที่สุดอะวันพ่อ
มาควันแล้วเด้มันออกควันแล้วไปมื้อไหนวัดควันบ่
มา สิเว้าอยู่คลิปอยู่หรอกว่าย่านที่สุดอะกลัวออกวันพ่อ
ย้านเด้ย้านวันพ่อมื้อหาธันวานี่บ่
อือย่านมาศูนย์ห้า
มันออกไปวัดก่อน
อืมมันออกมื้อ
เออก็บ่แน่อาจสิร้อนไว้ก็ได้แต่ว่าเขาเนี่ยละ
มื้อเลขไทยออกเด้ มันออกมื้อเลขไทยออกเนาะศูนย์ห้า
อืมเอาตามมาบอกนั่นล่ะมันต้องว่าหลายมันก็สิเป็นหลายไปหน้ามันสิสิยาก
อ่า อ่า
เนาะ ก็สิมีน้องปอนบอกมื้อเช้านั่นบ่
เออ
แปลกเนาะปกติเพิ่นบ่ค่อยบอกเรื่องพลังเริ่มบอกเนาะ
อืม
แต่ว่างวดก่อนนี่บอกแปดเก้ามาออกลาว
มันออกลาวเด้
วันนี้บอกหกเจ็ดเลยบอกมื้อเช้าน่ะ
อ่า
หกเจ็ด แล้วก็เมื่อกี้ฝันเห็นผู้เฒ่ามาบ้าน
บอกก็นี่แหละเสียงเด็กน้อยนี่สินี่ได้ยินมั้ย
ถือมีด
เวลาบอก
อืม
เสียงเด็กน้อย
ว่าวันนี้เพิ่นก็เสียงอ่อนๆแปลกแปลกๆเลยมัน
เสียงเด็กน้อยนี่สิเห็นมั้ย เนี่ย
อ๋อมันเฮ็ดเป็นเสียงเด็กน้อย
เสียงเด็กน้อยเห็นมั้ยเดี๋ยวนี้เสียงว่านี่นี่เราคือบอกเด็กเสียงนี่
เออเออ
แต่ว่าบ่ได้บอกว่าบอกว่าบ่ได้บอกชัดแบบเฮาเว้าเด้
อืม
มันสิเป็นของเด็กน้อย
อ๋อของเด็กน้อยเนาะก็บ่ชัดคือ
มันนี่มันเสียงอ่อนๆเด้
ผู้ใหญ่
อ่าเสียง
แปลกๆเลย
เว้าล่ะเนาะอืม
อ่อน
เสียงอ่อนๆมันเป็นกุมารน้อย
เสียง เออ
ๆอ่อนอ่อนแต่เช้าๆตื่นขึ้นมาแม่หนูตื่นแล้ว
แต่เสียงกุมารน้อยเด้อมื้อนี้ กุมาร
โอ้
เพิ่น
เออ
เพิ่นจะเฮ็ดคือเสียงทารกนี่บ่
มา อ่ะพอมาเพิ่นก็บ่ได้อารมณ์เสียหยังแม่หนูตื่นแล้วหนูปวดเยี่ยวก็ไปเยี่ยว
อืม
แต่ก็มันสิ เออเป็นแบบนี้
เออ เมื่อมันมาเล่นมันก็เป็นอ่อนๆผิดสังเกตนะ
อืม
เออเกิดคือ กุมารน้อยไหมโชคว่ามันเอาลูกโชคกันเฮากุมารมาแล้ว
กุมารน้อยกุมารน้อยสิมากวน <laughs>
อ่ะ น้องปอนให้หกเจ็ดเด้อนะครับ ผู้เฒ่าถือมีดมาไว้ตีเก้าหนึ่งส่วนเพิ่นมาบ้าน
ค่ะ
ก็ตัดให้นำเด้อนะครับสามหกสองเก้าสองหกสามสองไม่เกี่ยวว่ามักสองเก้ามาเลยกับวงสองหกกันนำเพราะว่าตัวเดียวกันเนาะ
เออ
กับประมาณนี้เด้อนะสำหรับเรื่องเมื่อกี้ โค้งสุดท้ายล่าเล่าเนาะ
ค่ะ
ว่านบ่ได้เด้อนะครับได้มื้อนี้ล่ะฟันเพิ่นมื้อนี้คือมีแต่ผู้เฒ่าเหรอถือมีดมาหา
ค่ะ
จะถือมีดมาหามีดที่ประตูแต่ว่ามีดบ่ได้มีดที่ประตูคมนี่มีดที่ประตูถือๆ
อยู่บ้านเด้อนะครับ บ่คมเนาะ
แบบ แบบมีดที่โบราณเนี่ยมีดเก่าๆของ
เก้าเก้า
ก็ตีเก้าหนึ่งเนาะ ก็เรียกบ้านนี่แหละน้องปอนบอกหกเจ็ดเด้อนะครับ
ค่ะ
ชัดเจนเนาะ เอาขอให้โชคดีท่ำ ช่วงนี้เลยน้องปอนของเขาเล่าเลยเด้อแต่น่าสนใจอยู่
บอกมื้อนั้นเก้าแปดเนาะ
เออเต็มเต็มเลย
แปดเก้ามันมันไปออกเก้า
บอกเล็กแต่เศร้าๆงงคือกันนะ
นม
แต่ว่า ก็บ่ได้ถามหนูว่าว่าเพิ่นคอมเมนต์ว่าบ่ให้ถาม
ไม่ได้ถามนี่เพิ่นบอกเองเลย
เพิ่นบอกเอง
เพิ่นบอกก็บ่ได้ถาม
ว่าหนึ่งอย่างว่าหอดเกิดยินเพิ่นบอกแว่วๆเนี่ยคือว่าคือว่าเรียนนี่แหละ
อืม
เก้าแปดแล้วเอาเฮ้ยแปดเข้าอีกแล้วเจ้าเนอะ เออ เอาเขาไม่แน่นะอาจจะเป็นเลขตัวคนในเข้ามาเนี่ยแหละเนาะ
อ่า
หกเจ็ดไม่เจ็ดอย่างนี้เนี่ยแหละ ในฝันนี่เพิ่นไว้ศูนย์ให้เจ้ายังว่าเพิ่นถือมีดมา
บ่ เพิ่นบ่ได้สูนบ่ได้หยัง
อืม บ่ได้ศูนย์บ่ได้หยังได้เห็นบ่ เออ มา
อ่า
มาหาเมื่อกี้
บ่ได้สูนเนี่ยย่างมาถือมีดมาเลยถามพ่อมาหยัง มาซื่อๆนี่แหละ
มันเลยนะมึงมันเด้
เออมาเล่นน้ำ เอา เล่นน้ำก็เลยว่าจ้า แต่ว่าบ่ได้ มาเล่นยืนเพิ่นก็ยืนสักพักแล้วเพิ่นก็ ไป
อืมบ่ได้บอกเลยบอกเบอร์เขาว่าขอเลยนะมันเนี่ย
บ่ได้นั่น
เออ
จ้า
เอาช่วยช่วยหน่อยตัวเฮา ตามนี้เด้อนะครับน้องปอนบอกหกเจ็ดนะครับในเจฟันผู้เฒ่ามาเงี้ยน
ค่ะ
หรือมีที่ประตูมานำนะครับ ว่ามันเล็ดน้ำนะครับตีไปเก้าหนึ่งส่วนเลขบ้านสามสองหกเด้อนะครับมาลอยตัดให้สามหกสองเก้าสองหกสามสองขอให้โชคให้มานำ แม่เก๋ในวันนี้เด้อนะครับเฮงๆปังๆลำๆรวยๆสุขๆคนขอบคุณหลายๆทียังปั่นในทางเอารวยยกช่อง
ค่ะ ค่ะ
วันพ่อ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
วันพ่อนี่มื้อนี้ศูนย์หาพร้อมแล้วจ้า <laughs>
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ <laughs>